สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไอตานิคสาขาแก่งคอยจังหวัดสระบุรี จุดสังเกตนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบริษัท เอส ซี จี และก่อนถึงโลตัสแก่งคอยนั่นเองค่ะ ถ้าผู้ชมพร้อมกันแล้วนะคะ เข้าไปดูภายในร้านกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณแมวแล้วนะ เราให้คุณแมวแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะแมวนะคะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะคะไอตานิคสาขาอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ
คุณแมวคะ อยากทราบว่าสาขานี้มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ขายดีคะ
ค่ะ ค่ะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะสบู่นะคะเป็นสบู่มิกฟุตนะคะจะมีด้วยกันสองขนาดอันนี้จะเน้นเรื่องทำความสะอาดหน้านะคะจะเน้นช่วยสำหรับคนเป็นสิวเนี่ยจะช่วยให้สิวแห้งอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยจะมีชื่อว่ารีนิวนะคะรีนิวเนี่ยจะช่วยลดการเกิดสิวใหม่ช่วยลดรอยดำของสิวนะคะแล้วก็เด่นๆเลยคือช่วยเรื่องหน้าขาวค่ะสองตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ลูกค้าเปิดใจเยอะเพราะว่าด้วยราคาจับต้องง่ายค่ะแล้วก็เห็นผลมากๆเลย
แสดงว่าฐานลูกค้าของคุณแมวก็คือคนที่เป็นสิวส่วนมากใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นสิวค่ะมีตั้งแต่เด็กมัธยมจนไปถึงวัยทำงานเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องสิวเนี่ยแหละค่ะ
อ่า โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวต่อไปคุณแมวพาชมด้านในได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันได้เลยนะคะ
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ ตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยจะมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยบรรยากาศนี่คือแบบสบายตามากเลยนะคะ ดูสะอาดสะอ้าน อยากจะให้คุณแมวแนะนำสักนิดค่ะว่าที่ร้านเนี่ยมีบริการอะไรบ้างคะ
ที่ร้านนะคะก็จะมีบริการกดสิวนวดหน้าแล้วก็มาร์กหน้านะคะนวดหน้าของที่ร้านเนี่ยจะเป็นการนวดมือนะคะจะเน้นให้ลูกค้าผ่อนคลายนะคะของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่เตียงนะคะพร้อมให้บริการลูกค้าแล้วก็จะมีน้องพนักงานเนี่ยคอยให้บริการลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะคะลูกค้าสามารถ walk in หรือว่าจองคิวเข้ามาได้ตลอดเลยแต่ว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยจองคิวเพราะว่าจองคิวแล้วมาถึงลูกค้าจะได้ทำเลยแล้วก็ผ้าปูเตียงหรือว่าผ้าห่มของเราเนี่ยเราจะเปลี่ยนซักตลอดนะคะส่วนผ้าที่ใช้โพกหัวลูกค้าหรือใช้ทำหน้าเนี่ยเราจะเปลี่ยนหนึ่งเซตต่อหนึ่งท่านนะคะแล้วก็ร้านจะทำความสะอาดตลอดส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการกดสิวนวดหน้าหรือว่า พับที่ใช้ในการเช็ดหน้าเนี่ยเราจะฆ่าเชื้อและทำความสะอาดทุกครั้งที่ใช้เสร็จนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีป้ายคอยแนะนำรายการนะคะต่างๆจะมีรายการนวดรายการมาร์กเนี่ยให้ลูกค้าได้ลองเลือกได้เลยหรือว่าจะให้ทางแมวเนี่ยเลือกแนะนำตามปัญหาผิวก็ได้
อืม แล้วที่ร้านก็คือมีน้องๆคอยบริการอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราจะมีน้องๆให้บริการอีกหนึ่งคนค่ะ
อืมถ้างั้นขอเชิญน้องมาแนะนำตัวหน่อยดีกว่านะคะ
ได้เลยค่ะอ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้องพนักงานของที่ร้านนะคะชื่อว่าน้องมุกนะคะก็จะมีน้องคอยให้บริการลูกค้าอีกหนึ่งคนนะคะน้องเนี่ยจะไปเน้นเรื่องนวดนวดหน้าเก่งมากลูกค้าติดมากค่ะหลับแทบทุกรายเลยค่ะอยากให้ลูกค้าแวะมาลองใช้บริการนะคะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวขอเชิญคุณแมวไปนั่งคุยด้านหน้าดีกว่านะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
อยากทราบว่าคุณแมวทำไอตานิกมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ เออหกปีเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วค่ะ
โอ้เจ็ดปีแล้วเนาะคุณแมวมีเทคนิคการสร้างฐานลูกค้าและเทคนิคการขายอย่างไรบ้างคะ
ใช่ ค่ะเทคนิคก็ไม่มีอะไรเยอะเลยเน้นบริการแบบจริงใจเลยค่ะแล้วก็เป็นกันเองกับลูกค้านะคะที่ร้านเนี่ยจะเน้นเป็นแนะนำเอ่อแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยตามปัญหาผิวตามปัญหาที่ลูกค้าเป็นนะคะแล้วก็จะเน้นให้ลูกค้าได้ตัดสินใจนะคะรักษาแบบตามงบลูกค้าเลยค่ะส่วนใหญ่จะไม่ได้บังคับลูกค้าก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากจะแวะกลับมาถ้าเราไปบังคับหรือว่าอะไรลูกค้าเนี่ยเขาก็จะเกิดการกลัวและไม่กล้ากลับมาใช้บริการอีกส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะแวะเวียนกลับมาใช้บริการตลอดค่ะ
อืม อื ม ส่วนมากจะเน้นบริการดังญาติพี่น้องเป็นกันเองเป็นเพื่อนเพื่อความสบายใจของลูกค้าใช่ไหมคะแล้วคุณแมวมีสิ่งที่ภูมิใจในการแบบว่าเรามาเปิดแฟรนไชส์ไอตานิกบ้างไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ความภูมิใจเลยก็คือภูมิใจเรื่องที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยหน้าดีขึ้นผิวดีขึ้นนะคะแล้วลูกค้าเขามีความสุขเราก็มีความสุข
อืม
ไปด้วยค่ะใช่
แบ่งปันความสวยนะคะ
ใช่
เวลาเราหน้าตาผิวพรรณดีแล้วนะคะเราก็อยากเผื่อแผ่ให้กับคุณลูกค้าบ้างเนาะ
ใช่ค่ะเรื่องนี้คือที่สุดแล้ว
อืมน่ารักมากเลยนะคะแล้วสิ่งที่ได้จากการทำไอตานิคของคุณแมวมีอะไรบ้างคะ
<laughs> ค่ะ เอ่อสิ่งที่ได้หลังจากที่เราได้กลับมาจากการที่เราบริการลูกค้านะคะก็คือมีรายได้เข้ามานะคะเป็นรายได้ที่มั่นคงถือว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงมากทำให้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนเลยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็รวมไปถึงชีวิตทางครอบครัวด้วยค่ะดีขึ้นเยอะมากจากแบบว่ามีหนี้เป็นหนี้ติดลบอะค่ะคือชีวิตเปลี่ยนเลยหลังจากที่ได้มาเจอไอตานิกอะค่ะนอกจากจะแบบว่าให้ความสุขกับลูกค้าแล้วอันนี้มันให้ความสุขกับครอบครัวด้วยค่ะก็คือได้ไปเที่ยวต่างประเทศทุกปีเป็นอะไรที่เกินฝันมากค่ะได้เยอะมากจริงๆ
อืม สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้คุณแมวฝากร้านกับผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ eitanic นะคะ สาขาอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็จะอยู่ที่แก่งคอยนะคะ เส้นทางไปแก่งคอยนะคะ อยู่ก่อนถึงโลตัสแก่งคอย ตรงข้ามโรงงาน เอส ซี จี ตาลเดี่ยวนะคะ มาง่ายมากเลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google พิมพ์ว่า eitanic แก่งคอย มาตาม location ได้เลยค่ะ
ช่องทางการติดต่อของคุณแมวมีอะไรบ้างคะ
ก็ลูกค้าติดต่อมาทางเพจก็ได้ค่ะ ชื่อว่า eitanic by แมวสาขาอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ หก สี่ ห้า เก้า เก้า แปด ค่ะ eitanic แก่งคอยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ มีบริการนวดหน้ากดสิวนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์รักษาและก็บำรุงผิวหน้าด้วยค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าที่อยู่ในละแวกแถวนี้นะคะ eitanic สาขาแก่งคอยเนี่ย กดไลค์กดแชร์สามารถถือหลักฐานแวะเข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะ ทางร้านจะแจกเป็นตัวนี้ให้เป็นสบู่สปาค่ะ แจกให้ฟรีเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย